สวัสดีครับอยู่นี้ยุบช่องไก่คือเราครับวันนี้ มาพี่น้อง ร้อยเลือด เลือดเน้นๆครับเบื้องนี้ล่ะ โอ้ ตับครับตับ ตับตับหวานๆพี่น้อง มา ลงมือกันเลยครับพี่น้องมา คำแรกนะครับเด้อขอเป็นตับก่อนครับ นี่ เด็ดๆครับพี่น้อง อืม หวานเจี๊ยบเพื่อครับ มา โอ้แซ่บครับ แซ่บมาก เลือดเน้นๆเลยพี่น้อง สดเลือดจะบาทครับ อืม สุดยอดครับ เต็มปากเต็มคำเดียว นี่ครับ บอกว่าแซ่บมากเลย เฮ้ย ทุกอย่างพี่น้อง มาเด้อครับผู้ใดบ่ทันกินข้าวครับมากินข้าวนำกันเด้อครับ แซ่บๆนำกันเด้อ อยู่ทางไกลทางไกลก็มากินนำกันเด้อครับเด้อ ก้อยซั่วเลือดซกเล็กครับ สูตรนี้ต้องซดเอาอย่างเดียวครับ สุดยอด แบบสดๆเลยอีหลีว่ะ แดงๆขอโทษขออภัยคนที่บ่กินดิบนะครับเด้อ นะ เขาเอิ้นผักกาดหินหรือเปล่า อืม สุดยอดครับ ขอตับขอตับ ตับล้วนๆตับล้วนๆนี่ อืม อืมหวานเลย เนาะคำยังไงเลยพี่น้อง ยัดมันเข้าไป <laughs> อืม บ้า ไก่ใจเลย ยังจึงคือเลย อู้จัง มาครับพี่น้อง คลิปนี้ก็สิฝากพี่น้องเป็นกำลังใจให้ด้วยครับเด้อ ให้คลิปต่อๆไปครับพี่น้อง คลิปนี้ก็สิขอลาแล้วครับ เนาะ งั้นก็ขอ กำลังใจจากพี่น้องนะครับเด้อสวัสดีครับ